คือ Dentiste ทำถึงเธอ นี่คือแปรงสีฟันรุ่นใหม่ล่าสุดแบบตัวล่าล่าของ Dentiste เลยค่ะ เขาเคลมว่าเป็นนวัตกรรมที่มีเฉพาะ Dentiste เท่านั้นนะ เธอรู้ไหมเนี่ยสีม่วงตรงนี้นะคะ หัวแปรงกว้างกว่ารุ่นก่อนๆค่ะ แล้วก็คือแปรงง่ายนะคะ แปรงแล้วรู้สึกว่าสะอาดและที่สำคัญเนี่ยในช่วงเวลาที่เร่งรีบนะคะ ในช่วงที่ควีนจะต้องตื่นนอนแล้วก็รีบมาดูดวงให้ลูกค้ารีบทำงานส่งอะไรเงี้ยนะ รีบอัดคลิปต่างๆทำคอนเทนต์เนี่ยนะ การใช้แปรงตัวนี้ค่ะ ช่วยทำให้ระยะเวลาในการแปรงฟันลดลงแบบครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ คือควีนอะใช้จริงแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่สอยมาเพิ่มนะคะ ได้มาเพิ่มค่ะ เราก็ต้องเอามาแบบมาโชว์ทุกคน เพราะว่าแปรงอันนั้นของควีนน่ะก็คือน้องเน่าไปแล้วนึกออกไหมก็จะไม่กล้าให้ทุกคนดูก็เอาแบบอันใหม่มาให้ดู แต่อันนี้คือดีจริงๆ แปรงแล้วแบบหัวแปรงอ่ะมันใหญ่มาก แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันสะอาดและที่สำคัญน้องนุ่มมาก แต่ว่าน้องสะอาดสุดๆนะคะ ใครตามหาแปรงสีฟันที่ทำให้คุณลดระยะเวลาในการแปรงมัน แบบขี้เกียจแปรงแบบควีนนะพูดง่ายๆนะ แล้วก็อยากได้ความสะอาดแบบครบจัดเต็มนะคะ Dentiste รุ่นใหม่นี้ต้องจัดแล้วค่ะ ปักไว้ในตะกร้าแล้วนะ